ฮัลโหลทุกคน เคยรู้สึกเหมือนหลงทางในชีวิตไหม ผมเคย วันก่อนเข้าป่าลึกกะจะไปถ่ายรูปสวยๆ กลับเจอพายุฝนซะงั้น หลงทางไปเลย แต่รู้ไหม สิ่งที่ช่วยผมไว้ คือมอสที่เกาะอยู่ตามต้นไม้ มอสพวกนี้จะขึ้นเยอะทางทิศเหนือเสมอ จำไว้เลย ถ้าหลงป่ามองหามอส มันจะช่วยบอกทิศทางให้คุณได้ ผมตามมอสไปเรื่อยๆ จนเจอทางออก บทเรียนคือ บางครั้งสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว อาจช่วยเราออกจากปัญหาใหญ่ๆ ได้ แล้วคุณล่ะ เคยเจอสถานการณ์ที่อะไรเล็กๆ น้อยๆ ช่วยชีวิตคุณไว้บ้างไหม ลองเล่าให้ฟังหน่อย